สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกมมินิโวที่ไม่มีเสียงเพลง <laughs> งั้นเราก็มาเปิดเสริมให้มันเถอะ
I'm a goddess with a blade ช่วยฉันเอาไว้นานให้มันก้องกังวานแล้ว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 แต่รักตามไปถึง the
จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ก็คงชอบเพราะฉันคือ
ขโมยของเขามาเนี่ย
Bad girl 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 แค่ฉันแสดงด้วยวาจาก็รู้ได้เลยว่าเธอไม่กล้าถึงโอกาสจะมีเสน่ห์แต่เธอควรเลี่ยงเป็นพิเศษได้ยินในทันทีที่ growl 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 So keep your eyes on me now ให้โอกาสเธอมีเวลาคิดหนึ่งทีเราคนละ
ถ้าอยากเล่นด้วยก็มาเลยครับ แอดมาเลย
แต่ถ้าจะลองก็ไม่ต้องคิดลังเล
แอดมาเลยเดี๋ยวพิมพ์ให้เลย
In our hands now เมื่อก้าวเข้ามาก็ไม่ควรถอยเด็ดขาด
อุ้ยใหญ่ไป
เตรียมรับทันทีที่เขาปะทะ Can you feel the rush now? ไม่มีทางจะ bring us down, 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 down. เข้ามาลองก็แค่ฉันได้ครองทั้ง crowd อยากจะลอง another round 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 มาอวยพรแต่ยังไงก็แพ้ซะเปล่า We go hard ไม่ใช่ได้มาได้มาง่ายแบบนั้น ทุกๆนาทีนาที we pop stars. We can win it, win it now. ไม่มีทางจะ bring us down, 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 down. So any day I look like magic ชนะทันทีจนเธอไม่ทันคิดว่ามองไกลๆมองใครเขาอวดฤทธิ์
เดี๋ยวพิมพ์ให้ดู
เธอนับไม่ไว้ให้ดี แค่ฉันสำแดงด้วยวาจาก็รู้ได้เลยว่าเธอไม่กล้า I'm on fire with the blade ย้ำชื่อฉันเอาไว้ให้นานให้มันก้องกังวาน like
นี่นะ 8657463 จำไว้ด้วย ถ้าอยากเล่นด้วย
คนละชั้นคนละ level
เออคนละชั้นคนละเลเวล
ทันทีเขาปะทะ Can you feel the rush now? ไม่มีทางจะ bring
ลีลานิดนึงนะ มาเข้ามาถึงเนื้อหาเกมแล้ว
ก็แค่ฉันได้ครอง the crowd อยากจะลอง another round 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 มาอวยพรแต่ยังไงก็แพ้ซะเปล่า
ไม่ใช่
We go hard ไม่ใช่ได้มาได้มาง่ายแบบนั้น ทุกๆนาทีนาที we pop stars. We can win it, win it now. ไม่มีทางจะ bring us down, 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 down.
ไป
ไม่มีทางจะ bring us down, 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 down.
Anything like magic.
I'm a goddess with a blade จำชื่อฉันเอาไว้ให้นานให้มันก้องกังวานแล้ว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 แต่รักตามไปถึง the top ดูเธอทางเธอก็
เอาออกแม่ง กสิทธิ์กำลังเดินเข้ามาหา ลิขสิทธิ์กำลังเดินเข้ามาหา อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ลิขสิทธิ์ หัวใจแห่งความงาม ไม่ตาย แล้วทำไมที่นี่มันมีแต่ทะเล ทะเลเต็มไปหมดเลย โอ้โห ต้องสร้างบ้าน ต้องไม่รีรา ฉันคือขี้เกียจสร้างบ้านในถ้ำก็เลยมาสร้างในถ้ำ หรือสร้างบ้านในถ้ำก็เลยมาสร้างบ้านในถ้ำ ไป <laughs> ตอนนั้นเราขี้เกียจก็มาสร้างบ้านในถ้ำ แล้วก็มาอยู่ในถ้ำ อะไร ไม่ตกลงไปหรอก ตกด้วย จะขึ้นไปยังไงอะทีนี้ บินขึ้นไปเหรอ คงต้องใช้ตัวช่วยสักนิดหนึ่ง แต่แรกๆก็เธอจะจับ วันนี้วันเดอร์จับ แบะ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  EP 1 ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ โอเค EP 1 ก็น่าจะจบแค่นี้